หนูอยากกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ย
สวัสดีค่ะพี่ออน
ุ
วันนี้นะคะ
อ่า
มาพบกับพวกเราสองคนนะคะ พี่ยุค่ะ โตโต้คาค่ะ
ออนค่ะ โตโต้ค่ะ
จ้ะวันนี้เราเราแย่งกันละแย่งกันแล้วเห็นไหมอ่ะพี่ออนก่อนพี่ออนก่อนพี่ออนก่อนนะ
วันนี้ แย่งกันพูดเลยตื่นเต้นตื่นเต้น วันนี้เรามาทำภารกิจพิเศษอีกแล้วใช่ไหมคะพี่ยุ
ใช่ค่ะ
เราจะให้น้องเก๋กับพี่ไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ
อืม
ลูกค้าเคสนี้มาจากที่ไหนคะพี่
ลูกค้าเจ้านี้นะคะตื่นเต้นเลยค่ะตื่นเต้น ลูกค้าเจ้านี้นะคะ อยู่แถวทองหล่อ อยู่แถวทองหล่อเอาง่ายๆเลย
อืม
ชีวประวัติสั้นๆ ลูกค้าเจ้านี้ค่ะ ดูรถนะคะของโตโต้คาร์มาจากในเพจเพจศูนย์รถยนต์โตโต้คาร์ของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการฝาก contact ไว้ ให้เบอร์ติดต่อเราไว้ และทางเจ้าที่เซลล์ของเราก็ได้ทำการติดต่อกลับไป
อืม จ้ะ อ่า
แล้ว
แล้ว
อีกวันหนึ่งใช่ไหมคะ ลูกค้าเจ้านี้ก็ได้แวะเข้ามาดูรถ
ลูกค้าบอกว่าชอบแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากให้ลูกค้ามั่นใจในตัวรถ เราก็ให้ลูกค้าไปลองรถเลยหนึ่งรอบใช่ค่ะใช่
เออมีการทดลองแล้วเรียบร้อยโอเค
ก็มีการไปลองไปอะไรมาเรียบร้อย
แล้ว ก็คือชอบต้องชอบให้สุดอ่าชอบให้สุดอืม
ใช่ กลับมาถึงปุ๊บเข้าไปนั่งคุยรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาสภาพรถ
จ้ะ
หรือว่าใช่ค่ะใช่
การรับประกันหลังการขาย
ลูกค้าตอบเลยว่า ทบโต๊ะ ทบ ทบโต๊ะทบโต๊ะ
ทุบโต๊ะทุบโต๊ะทุบโต๊ะ
เอ้ย
แล้วบอกว่า
โอเค
โอเคนะคะ ก็คือเอาคันนี้เลยอ่าฮะ
ตัดสินใจเลย ไม่ธรรมดาค่ะ ไม่จัดไฟแนนซ์ด้วย ซื้อสดนะคะ แล้วก็โอนเงินยอดทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ให้ลูกค้าออกรถไปเลย เนื่องจากว่าเราขอเก็บงานเก็บรายละเอียดตัวรถให้เรียบร้อย
ก็คือเช็ครายละเอียดเรื่องไฟเรื่องอ่าของเหลวนะคะ
ใช่ค่ะพี่ยุ
หรือว่าในเรื่องของแอร์หรือว่าสภาพรถให้พร้อมกับการใช้งานคือถ้าลูกค้าเอาไปก็ใช้ได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ คือเราพยายามตอบโจทย์ให้กับลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถเอ่ยหรือว่างานบริการของเราอะนะคะ คือเราก็เต็มที่อะเนาะ
โอเค
ลูกค้าตั้งใจมาเพื่อที่จะ
ค่ะ
คือเขาให้อ่าความไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นทีมพี่ยุออนหรือว่าของโตโต้คาแล้วอะค่ะ
ค่ะนะคะถ้างั้นวันนี้ก็อย่าเสียเวลากันเลย
อืม
เดี๋ยวให้น้องเก๋กับพี่ไก่นะคะ ส่งมอบรถนะคะคันนี้นะคะ ให้กับทางลูกค้าของเราที่ทองหล่อเลยนะคะ
ได้ค่ะถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนเนาะ
จ้ายังไงก็ ได้ค่ะก็
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อยู่กับเก๋โตโต้คาค่ะ
และไก่โตโต้คาครับวันนี้เรามีภารกิจ
ใช่วันนี้ ถูกต้องได้รับมอบหมายไปใจกลางเมือง
ไปทองหล่อไปทองหล่อเราก็จะไปเต้นกันนะครับเราจะไป
ดู เพื่อสิ่งนี้
เราจะไปเต้นกัน
ไปเราไปส่งมอบรถ
อ๋ออ๋อเราส่งมอบรถ
นะคะนี่เลย
รถที่ว่าคือ
โตโยต้าเวนจูรี่นะคะโอ้โหสิ่งนี้บอกเลยหายากมากหรูมากเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่ดูเข้มเลยนะครับ
ใช่แล้ว
เข้มดุจชุดคุณเก๋
ใช่วันนี้เรามาโทนเดียวกันหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าก็เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบรถจุดหมายปลายทางก็คือทองหล่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการเก็บภาพระหว่างทาง
ใช่เก็บภาพรายละเอียดว่าอ่าเราเดินทางไปถึงจุดไหนยังไงอะไรนะฮะ
จนถึง อ่าฮะ ค่ะ จนถึงจุดหมายปลายทางนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกับคุณลูกค้ากันนะคะเอาเป็นว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ครับ ได้
รอติดตามชมเลยค่ะ
ไปไปเถอะ
จะเป็น เอกหมอย เอกหมอย ตรงนี้จะเป็นเอกหมอย เดี๋ยวเราจะดูวิธีนะคะการกลับรถ ของ Venturi คันนี้นะคะกับพี่ไก่ของเราว่าจะเป็นไง
One hour later.
หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ซ้ายมือ ชิ
เนี่ยทองหล่อทาวเวอร์
ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณได้มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้ว
จอดตรงไหนได้บ้าง
จอดตรงไหนดีวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ตาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะที่ทองหล่อ
Mission ใช่ครับ Mission นำรถมาส่งให้ลูกค้านะฮะ
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคุณลูกค้ากันสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้อยู่กับคุณอะไรคะ
องศาครับ
คุณองศานะคะออกรถรุ่นไหนไป
ครับ เวนจูรี่ปีสองพันสิบห้าครับ
หาสีดำที่เรานำมาส่งมอบให้นะคะ ก่อนอื่นเลยรู้จักโตโต้คาร์ของเราได้ไงคะ
จากเพจทาง Facebook ครับ
อืมจาก Facebook ของเรานะคะโตออโต้คาร์
ใช่แล้วก็ YouTube ใช่
แล้วก็ YouTube ด้วยก็ได้มีการเข้าไปดูก่อนตัดสินใจ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืมแล้วก็มาดูรถครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกครับผม
ก็คือเมื่อวาน
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจเลย
ครับผม
อันนี้ซื้อสดจัดไฟแนนซ์คะ
ซื้อสดครับ
ว้าวซื้อสดก็คือจบเลยมาวันเดียวเรียบร้อยแล้วก็วันนี้มีการคือเมื่อวานเราก็ต้องบอกก่อนว่าเรามีการเก็บงานเพื่อความสวยงาม
เพิ่มเติมใช่ใช่ความเช็คระบบไฟอะไรต่างๆ ให้ลูกค้าแบบว่านำรถไปใช้ได้แบบ
ค่ะ
ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะฮะ
อ่าแล้ววันนี้ก็นำมาส่งมอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ความรู้สึกความประทับใจหลังจากที่มาใช้บริการที่โตโต้คาร์ของเราเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะ
ไม่มีครับบริการดีครับ
อืม
ร้านสะอาด
ค่ะ
สะอาด
อืม <laughs> ดูแลดีดูแลดี
ดูแลดี แล้วถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะดูรถอย่างเงี้ยคุณองศาจะแนะนำโตโต้คาร์ของเราไหมคะ
แนะนำครับผม
อืมอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายเราให้ผู้อาวุโสของเรา
งั้นโอเคโอเค โอ้โหพูดซะแบบ <laughs> ผมแก่เลยครับ
มา
อ่า อ่ายังไงนะครับผมเป็นตัวแทนนะครับของบริษัทโตโต้คาร์นะครับมาตรฐานที่คุณวางใจก็ยังไงก็กราบขอบคุณลูกค้านะครับที่มาออกรถกับเรานะฮะแล้วก็ขอให้ลูกค้านำรถไปใช้ประโยชน์ขอให้ลูกค้ามีความสุขความเจริญนะฮะในการใช้รถคันนี้ไม่เกิดอุบัติเหตุขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับ
ครับผม ครับผม ครับผมสาธุสาธุครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับลูกค้าครับ
ยังไงก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโตโต้คาร์ของเรานะคะยังไงก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ